รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะฮะกับผมหมอกทศพรครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับหมอกพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ภาคตะวันออกนะครับกับจังหวัดที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากๆในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นขออุบไว้ก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้เราเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้หมอก็จะมาหาผู้โชคดีนะครับ มาร่วมสนุกกับเรานะครับ ว่าที่นี่เขามีการประหยัดพลังงานอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เจอผู้โชคดีแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
สุภาค่ะ
พี่พานะครับ
จ้ะ
พี่พามีเทคนิคในการใช้รถยนต์แบบประหยัดพลังงานยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ปกติก็จะขับรถไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนออกเดินทางทุกครั้งเราก็จะมีการตรวจเช็คลมยาง พวกนี้ค่ะ
ทุกครั้งเลย
ใช่ทุกครั้ง
นะครับผมเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ก็รับเสื้อจากทางรายการได้เลยครับอ่ะ
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่
มาถึงช่วงเที่ยวหัวใจใหม่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะถ้าพูดถึงจังหวัดชลบุรีเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวชายทะเลนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับหมอกพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดชลบุรีที่นี่คือตลาดน้ำ4ภาคมีอะไรน่าสนใจไปกับหมอกเลยครับ
ขอโทษนะคะ พี่หมองหรือเปล่าคะ
อ้าวสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่น้องพลอยวะครับ
น้องพลอยค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็เจอไกด์ของเราแล้วนะครับผมรอนานไหมครับ
นานค่ะ เห็นน้องพลอยแสลมแสลมเห็นพี่หมอกถ่ายรูปอยู่นานแล้ว
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าเข้ามารบกวน
ครับ จริงๆเนี่ยกะว่าจะไปหาน้องพลอยตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีวิวมันสวยนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็
นะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตลาดน้ำสี่ภาคแล้วนะครับผมต้องถามน้องพลอยนิดนึงนะครับว่าตลาดน้ำสี่ภาคมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ตลาดน้ำสี่ภาคของเราก็จะเป็นการรวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
อาหารการกินนะคะการแสดง
ครับ
แล้วก็ความเป็นอยู่ที่รวบรวมไว้ทั้งสี่ภาคของประเทศไทยเลย ก็จะมีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะจุดแรกที่เราจะเข้าไปเป็นภาคอะไรครับ
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือซึ่งอยู่ด้านหลังของเรา
ใช่ด้านหลังเลย
นะครับผมสัญลักษณ์ประจำภาคเหนืออะไรที่โดดเด่นบ้าง
ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งปลูกสร้างเนาะก็จะเป็นหลังคา
ครับ
ที่จะเป็นสัญลักษณ์ภาคเหนือคือกาแล
นี่กาแลด้านบนที่เราเห็นอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของตลาดน้ำสี่ภาคกันแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
กิมมิคของที่นี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนย้อนยุคเล็กๆไหมน้องพลอย
ใช่ก็เป็นตลาดที่ย้อนยุคนั่นแหละค่ะก็คือเหมือนอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเห็นนะคะ
ครับ ครับผม
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละบ้านแต่ละภาคของประเทศไทย แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของไทยทั้งนั้นเลยสมัยก่อนค่ะ
ครับผม ครับผมนี่เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมีทางเดินเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปทางไหนฮะ
ใช่ ทางนี้ค่ะ
ด้านนี้เนาะไป ในระหว่างทางเดินนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
มีเรือขายอาหารด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายริมน้ำ
ครับผม อันนี้ก็คือภาคเหนือทางฝั่งนี้จะไปเป็นภาค
ภาคเหนือเหมือนกันอยู่ในโซนภาคเหนือหมดเลยค่ะทางด้านนี้
ครับผมแต่ว่าจะสามารถเดินเชื่อมในแต่ละจุดได้
ใช่เราก็จะเชื่อมกันเป็นในส่วนของสะพานที่จะเชื่อมแต่ละภาค
โอเคครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าสินค้าที่อยู่ในโซนภาคเหนือเนี่ยเหมือนเวลาเราไปเที่ยวภาคเหนือเราก็จะเห็นสินค้าแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยแต่เขาก็จำลองเอาไว้ที่ตลาดน้ำ4ภาคในโซนภาคเหนือ
ใช่
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปภาคอะไรครับ
ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานค่ะ
ไปภาคอีสานกันนะครับแหมนึกว่าอะไรไหมนึกว่าน้องพลอยบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอกจะไปภาคหน้าไม่มี
ไม่มีค่ะโอเคค่ะ
เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่อีกภาคหนึ่งแล้วนะครับโซนนี้ก็คือภาค
โซนของภาคกลางค่ะ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็ภาคกลางนะคะก็จะมีสินค้าหัตถกรรมอาหารค่ะแล้วก็เป็นสินค้าของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลย
อ่ะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับไป อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะครับที่เรียกได้ว่ามีอะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้น้องพลอยเลือกให้พี่หนึ่งอันแล้วพี่ก็เลือกให้น้องพลอยหนึ่งอัน น้องพลอยเลือกก่อนเลย
อันนี้ค่ะพลอยมอบให้พี่หมอก
อ๋อน้องพลอยมอบให้ผม ดูขอบคุณมาก ไม่ให้น้องพลอย
ไหนอ่ะโอ้น่าเกลียด พี่หมอกน่าเกลียดมากแต่ให้ใช่ไหม จะดีใจใช่ไหม
ดีใจมากโอเค เมื่อกี้เราก็เดินในส่วนของภาคกลางกันมาแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นสินค้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาว
จีน
เป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยจะเชื่อมถึงกันหมดเลย
ใช่ค่ะก็จะเชื่อมจากสะพานแบบสะพานที่เรายืนอยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างภาคกลางค่ะกับภาคอีสานซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปภาคอีสานกัน
ครับผมซึ่งอยู่ด้านขวามือของเรา
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป นี่เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นสินค้าที่มีสัญลักษณ์ประจำภาคอีสาน
ใช่ค่ะก็จะมีเฉพาะภาคอีสานเป็นเครื่องดนตรี
นะครับ อือฮึ
ใช่อันนี้ก็จะ
อันนี้คือแคน
แคนค่ะอันนี้คือโหวตค่ะ
นะครับอันนี้คือ ฮะโหวต
เขาเรียกโหวตใช่
ทำไมถึงเรียกโหวตอะครับ
ก็ ก็เรียกโหวต
เอาเรียกโหวต
ใช่ก็คือแบบว่าเล่นเหมือนเป่ากันก็จะมีโทนเสียง
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
โดเรมีฟาซอนเหมือนกัน
อันนี้ก็คือเป่าอย่างนี้ เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงแต่ว่าจริงๆแล้วคนเขาเล่นก็จะมีอย่างนี้
อ่ะฮะ
อ่ะของน้องพลอยเป่ายังไงครับ
ว่าแบบนี้
อือหือ มาถึงภาคใต้นะฮะพลาดไม่ได้เลยนี่คืออะไรครับน้องพลอย
ชาชักค่ะ
ชาชักนะครับผม
ใช่ดูลีลาพี่เขาซะก่อนเป็นไงคะพี่หมอก
อืม ครับ
สักลองชักดูไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี
<laughs> อาจจะเปียกท่วม
่ สุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห
เป็นไงคะ ดูแขนต้องใช้กำลังมาก
นี่แต่สวยมากเลยนะครับ อย่างนี้รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอนเลยนะฮะคุณผู้ชมต้องลองชิมนะต้องลองชิมเอา
ใช่ค่ะ แล้วพี่
กาแฟดำแก้วครับ
ไม่ชาชัก
ชาชักอ่ะ
ค่ะขายชาชักค่ะ
ต้องชาชัก
ใช่เอาสองแก้วค่ะ
เขาไม่ขายกาแฟดำนะ
ไม่ขาย
หลังจากที่เราได้เดินชมบางส่วนของตลาดน้ำสี่ภาคกันมาแล้วนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยน้องพลอยครับทำไมเราต้องมานั่งอยู่บนเรือกันครับแบบนี้
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของตลาดน้ำค่ะก็คือจะเป็นการที่เราได้นั่งชมบรรยากาศริมน้ำโดยที่เราไม่ได้เดินขึ้นไปด้านบนก็คือเหมือนเราได้นั่งเรือแล้วก็ได้ครบทั้ง4ภาคเหมือนกันเห็นทั้ง4 ภาคเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับผม ก็เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวนะครับเหมือนกับเราไปเที่ยวทั่วประเทศไทยทั้ง4ภาคเลยนะครับผมเมื่อกี้แอบคุยกับน้องพลอยนะครับน้องพลอยแอบกระซิบมาว่าที่นี่เนี่ยอาหารอร่อยมากๆมีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าเยอะมากนะคะเดี๋ยวพลอยพาขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย
มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยกันแล้วนะฮะอย่างที่น้องพลอยได้บอกนะครับว่าจริงๆในตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้น้องพลอยจะนำเสนอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอนำเสนอนะคะเป็นนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอโยธยา
ครับ โอ้โหนะฮะแค่ชื่อก็แบบโบราณมากๆแล้วเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆหน่อยเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแบบโบราณเลยไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะก็คือต้องใช้เตาถ่านด้วยนะ
เตาถ่านด้วย
ใช่ค่ะไม่ใช่เตาแก๊สเป็นเตาถ่าน
เป็นการประหยัดพลังงานนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆงั้นเดี๋ยวสั่งได้เลยไหม
สั่งได้เลยค่ะพี่หมอกทานอะไรดี
เอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
มีแต่ต้มยำ
อ๋อต้มยำ
ใช่
เอาเส้นใหญ่ต้มยำครับ เอาเผ็ดๆนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี
ชิมก่อนป่รุงนะคะ
ชิมก่อนปรุงนะฮะนี่คุณผู้ชมครับ
เอ๊ะ เป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหม
โอ้ยหน้าตาน่าทานมากๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
สูตรอยุธยา
ใช่ค่ะลองชิมก่อนนะ
เดี๋ยวชิมก่อน โอ้โหจะเบิ้ลอีกชามหนึ่งก็เกรงใจนะฮะ เอางี้ถามก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับน้องพลอย
ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็เปิดทุกวันค่ะบริการทุกวันเลยนะคะตั้งแต่9โมงค่ะแล้วก็ปิด2ทุ่มค่ะ
ครับ 9 โมงถึง2 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับผมมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับ
ก็ถ้าสมมติว่ามาไม่ถูกหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ติดต่อที่เบอร์
ครับ
038 ค่ะ 706 340 ค่ะ
ครับผม
หรือว่าสามารถเข้าไปอัปเดตกิจกรรมของตลาดน้ำนะคะได้ที่เว็บไซต์
ครับ
www.pattayafloatingmarket.com ค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับมาที่นี่เรียกได้ว่าครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปชิม
ค่ะ ชิมชิล
ชิลด้วย
กับบรรยากาศด้วยนะคะ
นะครับผมแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณน้องพลอยเป็นอย่างสูงเลยที่มาเป็นไกด์ให้กับเราในวันนี้นะครับน้องพลอยขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่ ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
ช่วงเที่ยวนี้มีสาระ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับจังหวัดชลบุรีนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีพื้นที่ป่าชายเลนเป็นจำนวนมากนะครับแต่ด้วยคนในพื้นที่นะครับรวมไปถึงการปล่อยของเสียของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทำให้พื้นที่ป่าชายเลนถูกทำลายเป็นจำนวนมากนะครับทางจังหวัดชลบุรีนะครับก็เลยมีการกำหนดกลยุทธ์นะครับเพื่อเป็นการรักษาป่าชายเลนวันนี้นะครับหมอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นพี่เขารออยู่ด้านในแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่ธนพงศ์นะครับต้องเรียนถามพี่ธนพงศ์นะครับว่าในอดีตเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยประสบปัญหาอะไรมาก่อนครับ
ครับ ก่อนที่จะมีการตั้งศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนจังหวัดชลบุรีบริเวณนี้ขึ้นมานะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าพื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยถูกบุกรุกทำลายไปค่อนข้างเยอะนะครับเดิมพื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยในอดีตเนี่ยมีประมาณ
ครับ
23,750 ไร่นะครับกระจายอยู่ในพื้นที่ตำบลต่างๆของอำเภอเมืองชลบุรี
ครับ ครับ
แต่ในช่วงที่เรามีการสร้างศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนขึ้นมาเนี่ยป่าชายเลนถูกทำลายลงไปเหลือพื้นที่ประมาณสัก 700-800 ไร่เท่านั้นเองนะครับ
ที่บุกรุกนี่คือคนในพื้นที่หรือว่าคนต่างพื้นที่ด้วย
สาเหตุที่พื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีถูกบุกรุกทำลายก็เนื่องจากว่า
ครับ ครับ
ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยไม่มีการประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับเป็นเพียงพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามมติของคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ป่าไม้ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามายึดถือครอบครองโดยการมีสค1 นะครับแล้วก็เอาสค1ไปออกโฉนด
ครับ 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 ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะ
ก็สามารถทำได้ ครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ธนพงศ์นะครับพาเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่ป่าชายเลนว่าการอนุรักษ์ของที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมเชิญครับ
ครับครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเราก็ไปป่าชายเลนกันมาเยอะนะครับแต่ว่าป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีถือว่าเป็นพื้นที่ป่าที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยอย่างที่มองเห็นอยู่
ครับ
กิจกรรมในการอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลนมีอะไรบ้างครับของที่นี่
ครับ สำหรับกิจกรรมในการอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลนของศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับเราก็จะมีการ
ครับ
ปลูกป่าชายเลน
ครับ
นะครับการปลูกป่าชายเลนของศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับการปลูกป่าชายเลนในพื้นที่อื่นๆ
อือฮึ
ก็สืบเนื่องมาจากว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยมีน้ำเสียจากชุมชนไหลลงมาแล้วเกิดการสะสมของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ
ครับ อืม ที่เมื่อกี้เราคุยกันไป
ที่เมื่อกี้คุยกันไปเพราะฉะนั้นการปลูกป่าชายเลนตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอาศัยเทคนิคทางด้านวิชาการป่าไม้เข้ามาช่วยด้วย
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของการเอาต้นกล้ามาปลูกเนี่ยเราก็จะต้องมีการกองดินดีให้
ครับ ครับ
อยู่สูงเหนือดินเลนที่มันเน่า
อันนี้ก็คือต้นโกงกางที่เราปลูกด้วยเทคนิคพิเศษนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีเข่งหรือตะกร้าเนี่ย
ครับ
เป็นลูกๆเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับผมถามนิดนึงครับพี่ธนพงศ์ว่าอัตราการรอดของวิธีการปลูกแบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์การรอดตายนี่ก็เกือบ
ครับ
100% นะครับเพราะว่าเรายกระบบรากของต้นกล้าขึ้นมาอยู่เหนือดินเลนที่เน่าเสียบางส่วน
ครับ ครับ
แล้วเมื่อต้นกล้ามันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วระบบรากของมันก็จะแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสภาพดินเลนที่เน่าเสียได้ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วการปลูกโดยวิธีนี้เนี่ยจะไม่พบที่อื่น
ครับ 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 ก็เห็นที่นี่ที่เดียวไป่มาหลายที่คุณผู้ชมแต่เห็นที่นี่ที่เดียวเลย
เพราะเนื องจากว่าดินเลน ครับ
อ่าฮะ
เพราะเนื่องจากว่าดินเลนบริเวณที่อื่นเขาไม่เน่าเสียนะครับแต่ตรงนี้เน่าเสียหมดต้นไม้เดิมเนี่ยตายหมดแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
ต้นไม้เดิมตายหมด
ครับผม วันนี้เนี่ยต้องถามนะครับว่าเราฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายเนี่ยมาประมาณเท่าไหร่แล้วครับพี่ธนพงศ์ครับ
พื้นที่ป่าชายเลนที่ถูกทำลายบริเวณตรงนี้นี่ประมาณ10ไร่นะครับ 10ไร่ซึ่งเราก็พยายามจะปลูกให้ได้ครบ10ไร่บริเวณตรงนี้นะเพราะการปลูกป่าชายเลนเนี่ยไร่หนึ่งเราจะใช้ต้นกล้าประมาณ711ต้นโดยประมาณนะครับเพราะนั้นไร่จะใช้เยอะและการปลูกป่าชายเลนในบริเวณตรงนี้นี่จะค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าดินเลนตรงนี้จะลึกมาก
10 ไร่ ครับ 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 ครับผม ครับ
เวลาเราลงไปปลูกจะเดินค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ครับผม ครับ คือเอาง่ายๆคือต้องใช้หัวใจของการอนุรักษ์อย่างเต็มที่เลย
ใช่ใช่ครับใช่
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอนุรักษ์ปูก้ามดาบอุ้ยมีหลากหลายสีเลยนะพี่ธนพงศ์
ใช่ครับ ปูก้ามดาบจะมีหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้บริเวณตรงนี้จะมีเป็นสีฟ้านะครับ
สีฟ้าเยอะมากเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยก้ามของเขาจะใหญ่ข้างหนึ่ง
ครับ
นะครับปูก้ามดาบส่วนถ้าเป็นเพศเมียนี่ก็จะก้ามเท่ากันทั้งสองข้าง
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเอาไว้อนุรักษ์พันธุ์หอยแครง
ครับ
นะครับผมต้องถามพี่ธนพงศ์นะครับว่าหลังจากที่เรามีการอนุรักษ์ป่าชายเลนเนี่ยความสำคัญของป่าชายเลนจริงๆแล้วมีอะไรบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของความสำคัญของป่าชายเลนหรือประโยชน์ของป่าชายเลนเนี่ยมีเยอะนะครับ
ครับ
เราจะมองป่าชายเลนในเรื่องของเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำวัยอ่อนตัวเล็ก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นป่าชายเลนเนี่ยถ้ามีมากๆเนี่ย
อื
พวกกุ้งหอยปูปลาก็จะมากตามไปด้วยเพราะว่ามันเป็นห่วงโซ่อาหารเพราะฉะนั้นเมื่อมีป่าชายเลนเยอะๆเนี่ยเวลาชาวประมงออกไปทำประมงเนี่ยก็กลับเข้ามาก็ได้เยอะ
ม ครับ ครับ ครับ
นะได้พวกกุ้งหอยปูปลาเยอะ
ครับแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณพี่ธนพงศ์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณ
และนี่ก็คือทริปท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีของเราในครั้งนี้นะฮะหมอกพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำ4ภาคถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรีอีกแห่งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับอย่าลืมไปท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำ4ภาคนะครับสำหรับทริปนี้หมอกเดินทางใช้ระยะทางเท่าไหร่สามารถตรวจสอบได้เลยครับ
สำหรับการเดินทางไปเที่ยวกันที่จังหวัดชลบุรีในทริปนี้ของในหมอกนะครับ เริ่มจากไปเที่ยวและรับประทานอาหารกันที่ตลาดน้ำ4ภาค และปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และอนุรักษ์ป่าชายเลนจังหวัดชลบุรี รวมระยะทางทั้งหมดแล้วใช้ไป 218 กิโลเมตร ซึ่งก็ใช้น้ำมันไปเพียงแค่ 57 ลิตรเท่านั้นเองละครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าช่วงเที่ยวนี้มีสาระนะครับที่หมอพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกต้นโกงกางแบบใหม่นะครับอยากทราบว่ามีวิธีการปลูกแบบใดนะใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะครับเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผม และตอนนี้นะครับแฟนๆรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะครับก็สามารถร่วมสนุกกับทางรายการได้นะครับเพียงแค่ส่งมาว่าคุณผู้ชมนะครับอยากไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอะไรที่มีพลังงานทดแทน เพราะเหตุผลอะไรนะครับรีบส่งกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามา4ท่านแรกนะครับอาจจะได้ร่วมทริปกับหมอกนะครับรับรองว่าทริปนี้สนุกแน่นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะฮะเรื่องราวของพลังงานทดแทนก็เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศต้องใส่ใจวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ